อุ้ยเชี่ยอุ้ยทิบขากู โอเคนะครับผมก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะไปไม่ใกล้ปากไปเปล่าวะ เสียงดังแน่นอนเลยนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่ผมรีวิวตรงนี้ไปนะ ก็ เป็นวันเดียวกันแหละวันนี้ผมจะพามา ขับดูนะครับผมนิดหน่อยนะ ก็ นิดๆหน่อยๆอาจจะยังไม่ได้ขี่อะไรเยอะมากนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าๆก็จะพาไปขี่เล่นไกลๆหน่อยนะครับผมอย่างออกทริปออกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีไปแน่นอนนะครับผมแต่ว่าวันเนี้ยขอขี่ดูก่อนแล้วกัน แต่ทำมาก็ขับเล่นบ้างแหละ ตัวแรงมากเลยนะ แต่ว่านี้ไม่ได้ใส่เป็นกล่อง API นะอย่างที่บอกถ้า API มันจะดึงกว่านี้นะ เป็นกล่อง remap นะแต่ว่าผมไม่ได้ remap นะครับผมกล่องนี้ก็คือใส่เลยก็สตาร์ทเลยนะตั้งแต่ลูก ของรถ53อันเก่าแล้วนะก็มันใส่ติดก็เลยใส่ไปก่อนนะ มันจะง่ายกว่านะ ไปเดี๋ยวไปดูเลยว่าขี่เล่นแบบ สัก120 103สตาร์ทง่ายวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูกลัวล้มว่ะเฮ้ยทุกคน แรงด้วยนะไม่ใช่เล่นๆนะ ไอ้สัตว์เอ้ย ดับนะ สั่นวะทุกคนแบบ ไม่ได้รถคันนี้มัน ทำให้สั่นแรงนะมันไม่ใช่เหมือนคันแบบซีวาวอันเก่าๆนะ สตาร์ทก็สตาร์ทยาก เดี๋ยวขึ้น dyno ทีเดียวเรียบร้อยอ่ะแค่นั้นแหละ ขี้เกียจแบบจูนแล้วนะ มันไม่ใช่ลูกน้อยๆเว้ยทุกคนจะไปจูนได้ง่ายๆนะ เนี่ยสตาร์ทยากมาก เหนื่อยด้วย อ๋อแม่งเหนื่อยวะทุกคน มุมกล้องได้เปล่าวะ อุ้ยเชี่ยอุ้ยทิบขากู โอ้ โอ้ติดแล้วนะ ขอเวลาทำใจสักครู่ เดี๋ยวออกตัวก็ คันลื่นหน่อยทุกคน อันนี้คือมันบิดไม่ได้สุดนะที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะ มันก็ได้แค่นี้แหละ ไม่มีถนนรองว่ะ เดี๋ยวไปกลับดูสักสองรอบนะ อันนี้จะยังไม่ได้แบบว่า แบบกระแทกอะไรมากนะครับผม ก็ลองขี่ดูหน้าใหม่ก่อนนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยบิดลอย <laughs> โอ้ยไอสัตว์เอ้ยเกียร์สองแม่งบิดลอยว่ะ ขาลื่นวะทุกคน เวนเอ้ย ไม่ได้นะตรงนี้ขี่แดงไม่ได้นะในหมู่บ้านนะครับผม โอ้ผมตกใจเมื่อกี้เกียร์สองแบบแม่งบิดยกเลยว่ะทุกคน ยกก็ไม่ได้ยกเบาๆเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็ขอลองไปอีกสักรอบนะ เฮียโคตรแรงอ่ะ คำไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไอ้แม่งตัดเลยว่ะทุกคนแม่งเกียร์สามตัด160พอดีอ่ะ เกียร์สามแม่งตัดเลยว่ะ เฮ้ยเฮียไฟเบอร์ทะเลาะไอ้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์แบบชุดสีอะ น้องมันขี่รถตามนะเมื่อกี้ เดี๋ยวขอลองหน่อยแล้วกัน ไอ้สัตว์ <laughs> แม่งโคตรแรงเลยเว้ย พอแล้วนะทุกคน โอ้ไม่จะปิวอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามุมกล้องได้ไหมนะไม่รู้ว่ามุมกล้องเห็นหน้าไมค์ไหมนะ ไม่ได้ลอง GPS ได้ดูหรอกนะครับผม ไหนเนาะ โอ้ คลิปนี้ก็8 นาทีแล้วนะ มันไม่มีที่ลองแล้วนะมันมีแต่ถนนแบบอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าลองก็พยายามแบบดูรถนะครับผมไม่ใช่แบบรถมาแล้วออกนะ นี่ก็คือบิดยังไม่สุดนะทุกคนมันบิดไม่ได้สุดนะจากที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วอ่ะ มันบิดได้ไม่ถึงครึ่งด้วยนะเอ้ยถึงครึ่งแหละเพราะว่าครึ่งหนึ่งมันก็คือสุดนะมันก็เกือบสุดแหละ พอดีนะนี่ก็คือสมบูรณ์นะครับผมแบบว่าลิ้นที่แบบมันโอเคมันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่ใช่แบบเหมือนคันส้มนะคันส้มมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกนะครับผม ไปเดี๋ยวไปจอดคุยกัน ที่เดิมนะครับผม ไปจอดคุยกันที่เดิมแล้วกันตรงนี้นะ เมื่อกี้ที่ลองอ่ะถ้าเกียร์สองถ้าผมมายกคันเร่งมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็คือผมกลัวนะ ผมเป็นคนไม่กล้ายกล้อนะครับผม เบิ้ลเลยไม่ต้องกลัวนะผมรถแรงรถทนทุกอย่างนะหรือ ปกติลูกใหญ่ขนาดนี้ผมไม่กล้าขับหรอกนะก็คือ แบบมันคาใจว่ะทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมดับรถก่อนแล้วกัน นะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาขี่ให้ดูเรื่อยๆแหละแต่ว่าจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยขี่ไม่ค่อยอะไรแรงนะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากขี่แรงนะ safe safe นะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก คือมันแรงอยู่แล้วนะรถลูกขนาดนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะได้ขึ้น dyno ไม่รู้ว่าเป็นลูกเท่าไหร่นะแต่ว่าคุยกับพี่ไว้ว่า ถ้าขึ้น dyno ก็รอทำวาล์ว หรือไม่ก็อาจจะขึ้นลูก78มิลนะครับผม ก็นู่นแหละ แบบว่า ทำเรื่อยๆนะครับผมแต่นี้จัดสภาพอะไรก่อนนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมบอกสัก 2-3 รอบนะก็ฝากกดให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนดู ถ้าคนดูแบบ 1,000 2,000อะไรเงี้ยก็ฝากกดติดตามด้วยไม่รู้ว่าใครแบบผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือ พัฒนาเรื่อยๆนะจากเก็บข้อมูลจาก2ลิ้นนะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ